ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ฮะเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเอ๊ะอีเจี๊ยบเรียบด่วนเนี่ยพูดถึงคุณแอฟว่ายังไงบ้างนะครับผมนี่ครับก็เป็นเพจนี้เลยเนาะ อ่านี่ครับเขาก็ได้แคปชั่นนะครับถึงคุณแอฟว่าเพิ่งได้เห็นรูปเซตแอฟไปงานแต่งบอยและเจี๊ยบสวยสวยเขารับละครมั่งหรือยังนี่เรื่องไหนได้ตัวไปเล่นเรื่องแรกเนี่ย เจี๊ยบว่าเรตติ้งถล่มทลายแน่คนอยากดูนาง comeback เต็มตัวกันทั้งประเทศแล้วเล่นเถอะเล่นเถอะอ่านี่ครับ คนกดแสดงความคิดเห็นครับเพื่อนๆตอนนี้ครับตอนนี้คือผ่านมานี่ฮะ ผ่านมาประมาณหนึ่งวันเนาะ หกหมื่นกว่าคนเลยครับผมเชื่อว่าอีก สองสาม วันนี้เป็นแสนคนแน่ๆครับท่านผู้ชมฮะอ่ะไงก็อย่าลืมไปกดไลค์เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ โพสต์คลิปนี้เอาไว้ในรายละเอียดของวิดีโอนะครับอืมตามไปกดไลค์กันด้วยนะอ่ะมาดูคอมเมนต์กันบ้างมีอะไรบ้างเนาะ นี่ครับก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับนี่เนาะสวยทั้งคู่คุณแม่เนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำข่าวนี้อีกทีนะครับแล้วเมื่อทำเสร็จผมก็จะเอาไว้ที่คอมเมนต์นะครับผมอ่ะ ลองดูครับมีใครคอมเมนต์อะไรบ้างอุ้ยดูคนนี้สิครับเขาคอมเมนต์ว่าอะไรเนี่ยครับ ทำไมถึงมีคนกดถูกใจอ่ะ เป็น สี่จุดหก พันน่ะโอ้เป็น ห้าพัน คนน่ะอ่ะลองดูนะฮะแอฟรับบทนางเอกเรียบร้อยแสนดีมาเยอะละอยากลองให้เล่นร้ายดูบ้างเอาแบบลากผัวกับชู้มาตบกระเด็นไปโดยโดนเครื่องซักผ้า ตู้เย็นตู้เสื้อผ้าจนพังทั้งๆที่ยังผ่อนไม่หมดโอ้ <laughs> ถึงว่าแหละครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูสิครับโอ้โหเขาคอมเมนต์ได้แบบได้โดนใจมากๆอ่ะ คนกดถูกใจเขาอ่ะโอ้ดูดิกดหัวเราะกดถูกใจรวมกว่า สี่จุดหก พันนะครับอันนี้ผ่านมาแค่หนึ่งวันนะผมเชื่อว่าถ้าผ่านไปเอออีกนานๆเป็นหมื่นแน่อะอู้ซื่อเด้อ เออนี่ฮะแล้วก็นี่คิดส่วนตัวนะอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับคอมเมนต์นี้ลองลงมาถ้าช่องไหนรีเมคเรื่องเมียหลวงแล้วได้แอฟเป็นนางเอกนะมึง ทำตารางฉายวันเดียวกับวันที่หนังแมทฉายสนุกแน่ๆโอ้โห เมียหลวงครับท่านผู้ชมใครที่ติดตามเมียหลวงมาเนาะอ่ะก็ต้องขอเมาเมาส์กันหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม อ่ะอันนี้ก็ นี่ครับเอาเอาที่ หนึ่งพัน ดีกว่าเนาะนี่เนี่ยเขาบอกว่าอยากเห็นแอฟเล่นบทร้ายๆแบบตบผัวหัวหลุดกับชู้ให้หัวติดตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้าจังแฮชแท็กกูไม่ได้ประชดนะอันนี้พูดจริงๆ <laughs> แล้วเพื่อนๆล่ะอะเพื่อนๆคิดยังไงกับ สามสี่ คอมเมนต์นี้ครับเพื่อนๆอยากจะเห็นไหมอะเออแบบว่าเออเล่นแอฟเล่นคนแอฟเล่นบทร้ายเงี้ยแล้วก็ ตบทั้งชู้ทั้งผัวหน่อยเอาให้เครื่องซักผ้าเนี่ยกระเด็นพังไปเลยพังทั้งๆไม่ใช่พังธรรมดานะพังทั้งๆที่ยังผ่อนไม่หมดด้วย อ่ะก็เมาก็คุยกันไปอ่ะก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับไอเดียสำหรับคอมเมนต์ที่แบบ ที่คิดออกมาแบบนี้นะครับผมเพราะว่า อ่าเพราะว่าแบบไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะคอมเมนต์อะไรเที่ยวแล้วก็โดนใจคนเป็นพันๆแบบนี้ได้นี่ครับอ่ะโอเคก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะอ่ะสุดท้ายนี้ครับเพื่อนๆก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับอีเจี๊ยบเรียบด่วนนะครับที่คอมเมนต์ที่ตั้งโพสต์แล้วก็ ไอ ชมคุณแอฟสวยๆแบบนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู รูปนี้ในอีกข่าวหนึ่งนะครับคอยดูได้ตรงคอมเมนต์เลยนะเพื่อนๆนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ก็มาฝากไว้เฉยๆเนาะว่าอีเจี๊ยบพูดยังไงบ้างบ๊ายบาย